วันนี้ วันที่ วันใน เสาร์ ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 มีไอเดียแปลก อยากนำเสนอ น่าสนใจ เรื่องมีว่า เดี๋ยว อยู่ตรงไหนนะ สังเกตดู ผมสังเกตมานานแล้วนะ บ้านเมืองเราเนี่ยเป็นบ้านเมือง คนไทย อาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ส่วนมากจะทำนาทำไร่ทำสวน โดยเฉพาะทำนาเนี่ยมากที่สุดละ แล้วก็สังเกตดูนะ คนที่ทำนาเนี่ย มีแต่รุ่นโอ้โห 40-50 ไปแล้วทั้งนั้นอะรุ่นเก่าเก่า เก่าเก่าแก่แก่ 60 70 80ก็ยังทำนากันอยู่เลยนะ ส่วนไอ้ อายุไอ้ที่ว่า20ไปแล้วอ่ะ20 30อะไรพวกเนี้ยนะที่40ส่วนมากจะเป็น รุ่นเนี่ย ไปอยู่กรุงเทพกันหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ไปทำงาน ในโรงงานอ่ะ ว่าจะเป็น ทำบริษัท ตามบริษัทหรือว่า โรงงาน ไปอยู่ที่นั่นกันหมด ในกรุงเทพก็เหอะ เนาะ เขาก็ไม่มาทำนากันหรอก ทำนาไม่เป็นเขาทำนาไม่เป็นหรอก บ่อยทำนานี่เขาก็สายหน้าหนีกันหมดละไม่เอา ไม่อยากทำ อยู่กับดินกับ โคลนตม ขี้ตมเนี้ยสกปรกไม่เอาหรอก ชอบแต่งตัวสะอาดสะอาด สวยหล่อๆหรูๆ ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าดีกว่าเงี้ย ไปขายของตามตลาดนัดออกรถกระบะคันที่สวย เอาผลไม้ เอาเสื้อผ้าไปวางขายกันตามตลาดดีกว่าจะมาทำไร่ทำนา ไม่ทำกันหรอก มีแต่รุ่นเราเนี่ยรุ่นเก่ารุ่นแก่ <laughs> รุ่นดึกดำบรรพ์ละมาทำนา เมื่อคนเฒ่าคนแก่จะไปมีเรี่ยวมีแรงทำไร่ทำนาไรวะ ก็มี ที่รับจ้างก็แก่เหมือนกัน40 50 60ขึ้นไปแล้วก็เดินโตซัดโตเซแล้ว พ่นยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนี่โอ้เดินกัน ในขี้ตมนี่เดี๋ยวบางทีล้มนะบางทีเดินไปล้มก็มี เซซ้ายเตขวากันโอ้ยไหนจะเมาไอ้ยาไอ้ที่โอ้โหเป็นควันเลยนะเป็นละอองไอ้ปุ้งอย่างก็หมอกก็เมฆอ่ะ โหนึกไปอย่างก็อยู่บนเมฆเนี่ยนะดูนะเนาะ <laughs> แต่ไม่ใช่อะมันไม่ใช่บนสวรรค์ <laughs> อยู่บนดิน แหมมันมองไปทางไหนมันเป็นเมฆเป็นหมอกไปหมดแล้วมันละอองพ่นกันโอ้โหเดินกันเลี้ยงแถวนี่เนาะ5 คน 10 คนนี่เราควันขโมงโฉงเฉงหมด ยิ่งแก่แล้วยิ่งไปไหวใหญ่เลยนะยิ่งหนักใหญ่สารเลยสารพิษทั้งนั้นนะ บางคนเอาเก่ง ไม่กลัว จมูกก็ไม่เอาอะไรปิด ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ เป็นไงเป็นกัน <laughs> มันแก่เนาะไม่มีความหมายแล้วคิดว่าตัวเองไม่มีความหมายไงไม่รักร่างกายตัวเองเลย เป็นไงเป็นกันว่า <laughs> ดูแล้วผมดูแล้วมันน่า สงสาร คนเฒ่าคนแก่ มาทำไรทำนาเลี้ยงคนทั้งประเทศ เอาข้าวไป คนไหนอะ คนไหนไม่ได้ทำไรทำนาคนไหนไม่ทำนา ไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าข้าวก็จะได้มาเลยเราเป็นยังไง รู้แต่ว่าเรามีตังค์ซื้อกินแค่นั้นเอง ประเทศเราไม่มีขายก็ไปซื้อประเทศนอกนะคนมีตังค์เขาคิดอย่างนั้น มีเงินอะซื้อตรงไหนกินก็ได้นะ ไปกินอย่างอื่นแทนข้าวได้ไหมล่ะอิ่มอ่ะ เราคิดว่าอย่างอื่นแทนข้าวได้ก็เอาลองดู ข้าวนี่ยังไงก็ต้องกินทุกวันอ่ะ อดไม่ได้หรอก โอ้ สามเวลา เช้ากลางวันเย็น ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น สำคัญมาก แต่คนที่ทำนี่โอ้ คนแก่ ทำให้เรากินกันเนี่ย คนแก่ทั้งนั้นแหละ มันน่าสงสาร คนแก่มันน่าจะได้อยู่กับบ้าน อยู่พักผ่อนกันได้แล้วโอ้โห หนี้สินว่าหนี้ ต้องใช้หนี้เขา ยังไงก็ต้องทำแก่แค่ไหนก็ต้องสู้อย่างเงี้ยนะโอ้โหมันไม่สงสารคนแก่กันบ้างเหรอเนี่ยพูดตรงนะ โอ้ หนุ่มๆสาวๆก็หันกลับมาทำนากันบ้างเออ อย่าให้คนแก่ทนทุกข์ทรมานอะไรนักหนา เลี้ยง ลูกเลี้ยงเต้ามาจน เติบใหญ่ เลี้ยงกันจนกระทั่งตัวเองตาย โอ้โหทำมาหากิน เลี้ยงจริงๆเลยเนาะ เลี้ยงจนถึงที่สุด ไม่เคยหยุดหย่อน นอกจากป่วย สุขภาพแย่ไปทำนาไม่ไหวนั่นแหละจึงจะได้หยุด เนี่ย มีไอเดียที่ว่า แปลกๆใหม่ๆไม่รู้ทำได้หรือเปล่า ผมอยากจะให้ ทหาร มีความเข้มแข็งอายุ20 21นี่เนาะ21เนี่ย มา ทำนา เลี้ยงคนทั้งประเทศอะ ทหารก็โอ้โหหนุ่มๆชายฉกรรจ์ ทุกจังหวัด มีทุกจังหวัดอะ เอามาทำนา น่าสนใจไหม แข็งแรงด้วย เกณฑ์ทหาร เกณฑ์เป็นทหารแล้วก็เอาไปฝึกก่อนก็ได้ฝึกสัก3 เดือน หรือจะปีนึงก็ได้เอาไปฝึกแบบทหารไปก่อน จะวิ่งออกกำลังกายฝึกด้วยอาวุธการต่อสู้ด้วยมือเปล่าหรือว่า อาวุธทั้งมีดทั้งปืน ยุทธวิธีการรบอะไร แล้วแต่ท่านจะสะดวกอะ ไอ้ท่านี้ พอฝึกเสร็จแล้วอะ ครบ3 เดือนหรือว่าจะครบปีแล้ว ทหารมี2 ปีนี่ ปีที่2อะ เอามาทำนากันได้ไหมล่ะ เปลี่ยนแนว ไอ้ที่รถถังที่ว่าจะยิงกันอะ เอามาทำเป็นรถเกี่ยวข้าวได้ไหมล่ะ เอามาลบกับข้าวได้ไหม แทนที่จะเอาไปยิงกันอะ เอามาทำเป็นรถเกี่ยวข้าว เกี่ยว ดีไหมล่ะ แล้วก็ไอ้ปืน M16 ปืน SK หรือปืนอะไรปืนกลปืนอะไรที่ว่า ปืนยงปืนยาวอะไรที่เอาไปยิงกัน รบกัน เอาเป็นกลายเป็นไอ้เครื่องพ่น เครื่องไอ้หว่านข้าวได้ไหม ไอ้ปืนน่ะที่สะพายน่ะ ทำเป็น ที่สะพาย เปลี่ยนจากปืนเป็นที่หว่านข้าวหว่านปุ๋ย พ่น ฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะไรเนี่ยได้ไหมล่ะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เขาแข็งแรงดีอะเอามาเลี้ยงคนทั้งประเทศไม่เอามาทำงาน เนี่ย เกี่ยวกับ ข้าวเนี่ย หาเลี้ยงคนทั้งประเทศเนี่ยจะดีไหม ว่าน่าสนใจไหมเนี่ย เขาแข็งแรงอ่ะดีว่าไปเอาคนแก่ คนเฒ่า อายุมาก ที่15 16 10โอ้มาบางทีถึง80ยังมียังทำนาอย่างมัน เอาคนที่มันร่างกายกำยำอกสามศอกดีกว่านะผมว่า ทำงานเข้มแข็งว่องไว หัวดีด้วย น่าจะทำได้นะ แล้วก็ รัฐบาลอะพูดถึงอะ คนที่เป็น มีอำนาจทางด้านเนี้ย ลงทุนเองอะต้องลงทุนเองโอ้โห สงสารเจ้าไร่เจ้านาคนเฒ่าคนแก่เขาไม่มีทุนที่จะทำแล้ว ยิ่งทำยิ่งกันหนี้ก็เยอะลองให้ รัฐบาลทำเองดีกว่าพูดถึงให้ทหารเนี่ยเป็นคนทำ แล้วก็รัฐบาลสนับสนุน ส่งเสริม นะ ซื้อพันธุ์ข้าวมาหว่านเอง หรือว่าจะเก็บพันธุ์ข้าวที่เคยทำมาเก็บไว้แล้วก็ เอามาหว่านก็ได้ จะได้ไม่ต้อง สิ้นเปลืองมาก ลงทุน ไถ ซื้อรถไถมา เอารถไถแทนที่จะเอารถไอ้ ที่ว่า เอาไป ลบไปอะไรนะเอามาเป็น รถไถได้ดีกว่าเอารถไถมาไถที่ เนาะแล้วก็มาหว่านข้าวหว่านปุ๋ย ฉีดยาฆ่าข้าวฆ่าแมลงฉีดยาพวก ฆ่ายาฆ่าแมลง เนาะ เครื่อง ไอ้ที่เครื่องจะไปผลิตเป็น ระเบิด เนาะ เอาไปซื้อไอ้เครื่องสูบน้ำซะดีกว่า ไปสูบน้ำอ่ะ เอามาสูบน้ำ ใส่นาใส่ ผลิต ทำยังไงให้เหมืองฝายมันเจริญ ให้มีน้ำเข้าไร่เข้านา อย่างนั้นจะดีกว่านะ ผมว่า เมื่อ ถึงเวลา ข้าวเกี่ยวได้ แล้วก็เอารถมาเกี่ยว แล้วก็ ทางหลวงอ่ะ จะเอาข้าวไปขาย ยังไงก็ว่ากันไป อยากจะเอาไปขายไปอะไรก็เอาไปเลย หรือจะตากไว้ก่อน ให้มัน แห้งดีแล้วก็เอาไปขาย ทำให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดอ่ะ จะตั้งราคายังไงยังไงก็เรื่องของท่านละแล้วก็ เพราะยังไงก็ประชาชนก็ ท่านก็ช่วยเหลืออยู่แล้ว ทุกเดือนอ่ะ ก็มีเงินใน ประชารัฐ อย่าง ผมอ่ะ พ่อบ้าน ทำนาเงี้ย ก็ส่วนมากก็มีเงินช่วยเหลือทางด้านนาแต่นี้แม่บ้านเนี่ย แม่บ้านเมียผมเนี่ยเมียผมอ่ะ เขาก็มีเงินใน สวัสดิการลูกก็มีสวัสดิการ ทุกเดือนก็ได้ข้าวสารอยู่แล้ว หลวงก็ให้ข้าวสารกินกันอยู่แล้วไม่อดไม่อยาก ทุกเดือน อันนี้ถ้าเกิดว่าทหารมาทำแทน ผม แล้วให้ทหารเขาเป็น คนทำไร่ทำนาแล้วก็เปลี่ยนมาให้สวัสดิการกับผมแทนให้ผมมีบัตรสวัสดิการ ผมก็ได้ข้าวสารไว้กิน แล้วก็ จะให้เงินเดือน เป็นเงินในคนชาวไร่ชาวนาเนี่ย คือคนยากคนจนเนี่ยจะให้เดือนเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ท่านจะเห็นสมควร ว่าจะให้เดือนเท่าไหร่เขาถึงจะ ไม่ขาดสนมีกินมีใช้ มีข้าวกินอ่ะ ท่านทำไปเลย ไม่ว่า เพราะว่าไม่ไหวกันแล้ว โอ้โห ทำไม่ไหวแล้ว เป็นได้เหมือนกันเป็นครูแนะนำ ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จะให้ไปลงมือเองเนี่ยมันโอ้โหน่าลงทานเท่าไรตอนนั้น ให้ทหารเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครเลยไอ้ทหารมันก็คือลูกของเรานี่แหละที่เราส่งไปเป็นทหารนี่แหละ เขาจับใบดำใบแดงได้นี่แหละ เขาได้แข็งแรงเขาได้ฝึก ทำยังไงยังไงเนี่ยเขาฝึกร่างกายสักปีนึงแล้วอีกปีนึงก็มาทำนาก็ได้ ดีนะ เขาแข็งแรงอ่ะ อีกหน่อยก็มีเมีย อย่างผมมีลูกสาวก็ยกให้เหมือนกัน เขาแข็งแรงเนี่ยเขาทำนาเป็นแข็งแรง เขาสามารถเลี้ยงดูลูกเมียได้ผมก็ยกให้นะ ทหารอ่ะ ผมก็อยากได้ลูกเขยเป็นทหารนะพูดถึงอ่ะมีลูกสาวอ่ะ เขาทำมาหากินแล้วสังเกตดูลูกเขยเนี่ยบ้านไหนอ่ะ ทำงานเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อตาแม่ยายเลยนะ ส่วนลูกเราที่เป็นผู้ชายเนี่ย ลูกเราลูกผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยได้เลี้ยงพ่อแม่ตัวเองหรอก บ้านไหนบ้านนั้นอ่ะมันเหมือนกันส่วนมากไปเลี้ยงพ่อตาแม่ยาย ถ้าใครมีลูกสาวเนี่ย ลูกเขยเลี้ยงเราแต่ถ้ามีลูกชายลูกชายเราไปเลี้ยง เขาเลี้ยงพ่อตาแม่ยาย มันอย่างนั้นมันกลับกัน ลูกเราอ่ะไม่ได้เลี้ยงเราหรอก แต่ว่าลูกของเขาอ่ะลูกชายเขาคนอื่นเขาอ่ะ <laughs> มาเลี้ยงเราเป็นอย่างนั้น เข้าใจไหมล่ะลูกชายเราไปเลี้ยงพ่อตาแม่ยาย แล้วลูกชายของคนอื่นอ่ะเอามาเลี้ยงเราอีกทีนึง เพราะเรามีลูกสาวอ่ะเขาจะมาเลี้ยงตัวเรา สรุปแล้วคือลูกชายเราอ่ะไม่ได้เลี้ยงเราหรอก เลี้ยงพ่อตาแม่ยายส่วนลูกชายเขาเอามาเลี้ยงเรา นั่นแหละ ใครมีลูกชายอ่ะไม่ได้มาเลี้ยงพ่อแม่ ไม่ได้มาเลี้ยงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดหรอก มีแต่ไปเลี้ยงพ่อแม่ทั้งเมียทั้งนั้นแหละ เหมือนกันทุกราย ส่วนมาก คืออาชีพไปทำไร่ทำนาเนี่ย ให้ รัฐบาล ที่ผู้มีอำนาจทางเนี้ย รับไปทำเลย เอาอาชีพนี้ไปทำเลยเพราะว่าชาวนาไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆนึกว่าสงสารคนเฒ่าคนแก่ ทำมาเยอะเต็มที่ละ ไม่อยากรับภาระไอ้หนี้สินมากมายไก่กอง ให้ท่านเอาไปดูแลท่านจะได้ โดยตรงเลยเอาไปรับผิดชอบไปโดยตรงเลย ให้ท่านมีอาชีพทำทางด้านนี้เลย นั่นโดยใช้ทหารนี่เนี่ยลูกหลานของเราเองนี่เนี่ย เป็นลูกของผมลูกของชาวบ้านนี่เนี่ย เอาไป ทำนา แข็งเข้มแข็งแข็งแรงเนี่ยทำนาเก่งไม่ต้องกลัว รถทงรถไถ รัฐบาลซื้อมาให้ชาวนาเองเลยอย่าให้รัฐถึงก็รับผิดชอบไปเรื่องนี้เลย แทนที่จะไปซื้อรถ เอามายิงกันเอามาทำนาดีกว่า รถเอาไปยิงกันรบกันทำไมซื้อได้ เครื่องบินอะไรกี่ลำกี่ลำก็ยังซื้อมาได้ เรือดำนงดำน้ำเรือรบอะไรก็ยังเอามาได้แพงแค่ไหนก็ยังเอามาได้ไอ้แค่รถไถรถเกี่ยวเนี่ย เรื่องเล็ก มันถูกกว่าเครื่องบินถูกกว่าเรือรบเยอะ ถูกกว่าอาวุธ ยุทโธปกรณ์ ทางทหารอีก เอามาลบเอามาลบกับไร่กับนาเนี่ยเอามาทำนาทำข้าว ยกให้เลย แล้วประชาชนอะ จะไม่เดือดร้อน หนี้สินก็จะหมดไป แล้วก็ จะไม่มีอ่ะ แล้วท่านก็จะรู้ปัญหาทุกอย่าง ในเรื่องไรเรื่องนาเนี่ยรู้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง คนไทยต้องทำนาผลิตข้าวเป็น แล้วก็ พวกเจ้านาทำไงอ่ะ คนเฒ่าคนแก่ว่างงานก็ให้เขามา ปลูกผัก ทำสวน ไอ้ที่บรรงานที่มันไม่ หนักไม่สากกันขนาดเนี้ย หนักนะทำนาเนี่ยมันหนักนะ ลองดูแล้วจะรู้ลงทุนสูง ไหนจะรถไถไหนจะรถเกี่ยว นะเครื่องสูบน้ำน้ำมันสูบน้ำโอ้มัน ไปถามดูได้เลยชาวไร่ชาวนาที่ไหนรวย ไม่มี ผมนี่ไปล้อถามคนเฒ่าคนแก่บอกตา ตั้งแต่ทำนามาเนี่ยจนตา70-80เนี่ยนะแล้ว ตาได้อะไรมั่ง มีทุกคนบอกว่า ไม่ได้อะไร เนี่ยก็บ้านเคยเก่ายังไงอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นบ้านเคยกระต๊อบเคยยังไงก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ บ้านไม้ก็บ้านไม้อยู่งั้นอ่ะ ไม่ได้อยู่บ้านปูนอะไรไม่ได้อยู่เขา ได้มีแต่ลูกแต่หลาน เต็มบ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป ที่เห็นมีอะไรเพิ่มมามั่งอะไรมั่งเนี่ยลูกมันไปทำงานกรุงเทพ มันได้เงินเดือนมันก็ส่งมาให้ มันก็เก็บมันไว้แล้วมันก็มาทำบ้านมันเป็นเงินทางอื่นทั้งนั้นไม่เกี่ยวเงินที่ทำนาเลย ไอ้เงินทำไอ้ที่ทำนาเนี่ยมัน ทำให้มันเติบโตขึ้นมาได้เฉยๆละมันกินข้าว แล้วก็ข้าวที่มันกินน่ะคืออะไร กุ้งหอยปูปลาตามคลอง ไปหว่านแหมั่งยกยอมั่งตกเบ็ดตกปลา ปลูกผักปลูกอะไรเก็บผักบุ้งเก็บอะไรให้มันโตแล้วมันไปทำงานมีเงินเดือนพอมันมีเงิน อย่างสมมุติว่าเดือนละ 5,000 น่ะ10 เดือนมันก็ 50,000 ละเก็บหอมรอมริบไว้ เดี๋ยวมันก็มา มันไปออกรถมั่งอะไรมั่งมันก็ไอ้ รถไม่มีเงินสดออกหรอกไปเอามาก่อนแล้วก็ส่งเขาทำส่งเขามั่งอะไรเขามั่งงั้นไป ไอ้เสมอจะมาเอาเงินที่ทำไร่ไถนามาซื้อเนี่ยมันไม่มีใครได้หรอก เรื่องจริง อยากจะให้ เจอกับตัวเองละเฮียท่านจะรู้กับตัวเองเลยแล้วเป็นยังไงยังไงเนี่ยจะรู้เลยละรู้ปัญหาของมันทุกอย่าง ขอแค่ อยู่แค่ว่ามีเงินสวัสดิการก็พอใจละ แล้วก็ได้ปลูกผัก ทำสวน อะไรไปพวกเนี้ยปลูกผลไม้ ปลูกผัก หากิน เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เงี้ยแค่นี้ก็ คนแก่จะเอาอะไรนักหนาเนาะ แค่นี้ก็มีความสุขละ ฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นไปได้ไหมครับ ลองพิจารณาหน่อย